สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ นี่ค่ะทุกท่าน วันนี้นำเสนอทุเรียนนะคะ อันนี้ทุเรียนที่เขาลังนะคะ สามแยกวังชมพู แล้วก็วันนี้เราก็ไปเอาของแม่บุญมามาอีกค่ะ เดี๋ยวไปเอาก่อนอยู่บนรถนะคะ เราได้สั่งไว้หกลูก วันก่อนเราเอามาหนึ่งลูกค่ะ วันวันพฤหัส เมื่อเช้านี้ก็เลยแกะ แกะแล้วก็ มันมีก้นมันเป็นแผลค่ะ เนื่องจากแมลงวันทองเข้าไปเจาะแม่บุญมาก็ใจดีใจดีนะคะ เคมให้มาอีกหนึ่งลูกเล็กนะคะเรามันเสียไปหนึ่งแค่แค่สองสองลอนสองลอนนะคะ ก็แต่แกก็เคมให้หนึ่งลูกเลยนะคะ สุดยอดมาก เดี๋ยวไปเอาลงมาก่อนค่ะ อยู่บนรถมาแล้วค่ะ ทุเรียนนะคะ เดี๋ยวก็แกะแพ็คใส่ช่องฟรีซไว้ ให้ลูกเขยเกาหลีค่ะ ลูกเขยชอบทานนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ ลูกไหนใช้ได้มีจิริตอันนี้ยังเสียงยังไม่ได้ อันนี้ก็แน่นอยู่ ลูกเล็กๆจะเป็นส่วนของน้องตุ้มนะคะ ที่ที่เขาลัง ยังแข็งบวกไหมเสียงมันได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้อันนี้ได้แล้ว อันนี้ได้แล้วค่ะ อันนี้ของน้องตุ้ม ส่วนน้องตุ้ม อันนี้ได้แล้วค่ะ ได้ ใส่ถุงมือก่อนค่ะ ใส่สองชั้นเลย ดูว่าส่วนไหนจะอร่อยนะคะ อันนี้ส่วนน้องตุ้ม อันนี้ส่วนน้องโบนะคะ เอาส่วนน้องตุ้มก่อน ขอผ้านิดนึง ตัดหัวค่ะ ชึบ จะดูว่าแก่ไม่แก่ดูตรงขี้กากค่ะ นี่ค่ะ มันจะมีขี้กากสีน้ำตาล นี่ค่ะ ตามร่องนี้เป็นสีน้ำตาล ถ้ามีสีน้ำตาลขึ้นก็แสดงว่าแก่ เอ้าแมงวีเยอะจัง ได้กลิ่นทุเรียนเหรอ ดูสีค่ะ ดูสีพร้อมๆกัน จืดสวยค่ะ สีสวยมาก อืม อร่อย